สุดช็อกไอยูนักร้องสาวชื่อดังถูกขู่ฆ่าระหว่างทำงาน สื่อเกาหลีใต้รายงานว่านักร้องนักแสดงสาวไอยูถูกขู่ฆ่า วันที่ 6 ตุลาคม ต้นสังกัดของไอยูออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ เพื่อแจ้งให้แฟนๆและสาธารณชนทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เมื่อเร็วๆนี้ระดับความรุนแรงที่มีต่อศิลปินไอยูได้ข้ามเส้นไปแล้ว โดยไอยูได้รับภัยคุกคามจากการถูกข่มขู่ทำร้ายที่รุนแรงถึงฆาตกรรม เจ้าหน้าที่สืบสวนฉุกเฉินได้เดินทางไปยังอาคาร อีเดมเอนเตอร์เทนเมนต์ อาคารคาเคาเอนเตอร์เทนเมนต์ และบ้านของศิลปินเพื่อสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดย เอเดม เอนเตอร์เทนเมนต์ กล่าวต่อว่า ศิลปินอยู่ระหว่างกำหนดการถ่ายทำในขณะนั้น และเมื่อเจ้าหน้าที่สรุปการสืบสวนและยืนยันสถานการณ์ปลอดภัยของ อีเดม เอนเตอร์เทนเมนต์ จึงดำเนินมาตรการเพิ่มเติมเพื่อต่อต้านภัยคุกคาม โดยการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพื่อดูแลศิลปินค่ายเพลงยังกล่าวเพิ่มเติมว่าเนื่องจากข้อเท็จจริงที่เหตุการณ์นี้จะทำให้เกิดความกังวลเป็นอย่างมากในหมู่แฟนๆ และเหตุการณ์ดังกล่าวกระตุ้นให้เกิดความสนใจในเชิงลบโดยไม่จำเป็น เอเดม เอนเตอร์เทนเมนต์ จึงไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งว่าการเปิดเผยเหตุการณ์ล่าสุดนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องหรือไม่ อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการเตือนอย่างแรงกล้าต่อผู้ที่กำลังประสงค์ร้ายและเพื่อปกป้องกันไม่ให้ถูกข่มขู่และคุกคามเช่นนี้อีก จึงตัดสินใจที่ประกาศต่อสาธารณะ นอกจากนี้ เอเดม เอนเตอร์เทนเมนต์ ยังให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับสถานะคดีทางกฎหมายต่างๆ กับชาวเน็ตที่กำลังเป็นอันตรายบนโซเชียลมีเดีย ค่ายเพลงมั่นใจว่าผู้ที่เชื่อว่ามีส่วนร่วมในการใส่ร้ายป้ายสีต่อศิลปินจะต้องเผชิญกับกระแสการสอบสวนทางอาญาและทางแพ่ง